ชนแก้ว ชนแก้ว
ชนแก้ว
<laughs> ทำไมถึงขมวดคิ้วอย่างนั้นล่ะ Yingxing เจ้าโยนเองก็ด้วย ยิ้มหน่อยสิ
อย่าฝืนใจพวกเขาเลยไปเหอะ พวกเขากำลังพ่ายแพ้ให้แก่ Jingliu อยู่นะ
อยากประลองกันอีกครั้งไหมล่ะ ข้าพร้อมเสมอน่ะ
เจ้าคิดที่จะหนีไปอีกนานแค่ไหน ฉันต้องไปแล้ว ไปเหรอ แม้สุดขอบทะเลดาวก็ไม่มีทางให้เจ้าหนีหรอก ผู้ที่สืบทอดพลังแห่งมังกรผู้ทรงเกียรตินั้น สืบเนื่องเป็นนิจ และกล้าแกร่งดุจทะเลโบราณนั่นมันอดีตของนายไม่ใช่เหรอ ผิดแล้ว เจ้าคือตัวข้าที่กลับชาติมาเกิดใหม่ เป็นภาพสะท้อนของข้า บาปในชาติที่ผ่านมา จะต้องชดใช้ในชาตินี้ ฉันไม่ใช่นาย ผู้ที่ฝ่าฝืนความเชื่อของเรา และทำลายการสืบทอด ผู้นั้นต้องชดใช้ด้วยความตายเท่านั้น
อืม
สำหรับนักโทษผู้ที่ไร้จิตสำนึก ไม่คู่ควรแก่ความเมตตา เจ้าไม่มีที่ให้หนีแล้ว
ตั้งเฟอก่อภัยสร้างบาปที่มิอาจให้อภัยได้ แต่ด้วยคุณความดีเก่าก่อนจึงได้ปรับโทษเป็นการกำเนิดใหม่ และเนรเทศชั่วนิรันดร์
ทำไมต้องเลือกเส้นทางนี้ด้วย
ส่งมอบเคล็ดวิชามังกรกายร่างมาซะ แล้วมังกรอาวุโสจะไว้ชีวิตเจ้า
ท่านตังเฟอร์ทำไมท่านต้องทำแบบนี้ด้วย
ทั้งหมดนี้ก็เป็นเพราะเจ้า
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป นายคือสมาชิกของขบวนรถไฟแล้วนะ ตั้งเหอฝากที่เหลือด้วยนะ ทุกท่านโปรดระวังด้วย การว้าวกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว
ถูกต้อง นายคืออดีตของฉัน แต่นาย จะไม่ได้ตามฉันไปสู่อนาคตแน่ ฉันจะบุกเบิกเส้นทางของตัวฉันเอง เปล่าประโยชน์นะ หา ถ้าเช่นนั้นแล้ว เจ้าก็จงไปซะ และอย่าได้หันกลับมา
เป็นอะไรไปเหรอตั้งเหอฝันกลางวันเหรอ เฮ้ยิ้มอีกหน่อยสิเอาอีกนะเอาอีกนะ ชีส <laughs> อืมฮะ
นายโอเคหรือเปล่า
แค่หัวนึกถึง อดีตนะครับ
ฮะ เฮ้อะไรเหรออะไรเหรอ มันเกี่ยวอะไรงั้นเหรอ ช่วยบอกฉันหน่อยสิ นะนะ
เอาเป็นว่า ปล่อยเขาไปเถอะ